สวัสดีค่ะ Welcome to Trip Time Channel Episode สอง นะคะ ตอนนี้วันที่ สี่ เราก็ยังอยู่ที่ Hayman Island อยู่นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนเช้าพวกเราก็มาคายักกันนะคะ แล้วก็เดินเล่นตามชายหาด ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีนั่งเรือไปที่ Blue Pearl Bay ทู นะคะ ก็คือจะเป็นอีกด้านหนึ่งจากที่เราเดิน hiking ไปเมื่อวานนี้นะคะ วันที่สาม ก็เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง สีแดงๆนี้ก็คือ Survival Pack นะคะ ตอนเรือมาจอดเราก็ไม่รู้ว่าเขาก็จะทิ้งเราไว้อย่างนี้ ก็จะมีร่ม มีที่นั่ง แล้วก็มี Life Jacket แล้วก็มีไอ้ Survival Pack อันเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็มี Snorkel มีตีนกบ มีชุดดำน้ำทิ้งไว้ให้เรา เล่นนะคะ ที่นี่ก็จะมีปะการัง แล้วก็จะมีปลาเยอะกว่าที่เมื่อวานที่เรา hiking ไป Blue Pearl Bay วันเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ จะสวยกว่าเมื่อวานนี้นะคะ น้ำจะใสกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานฝนตกด้วยอะค่ะ แล้วก็ เพราะว่าเราอันนี้เราเหมือนซื้อทัวร์มานะคะ ก็คือต้องจ่ายค่าทัวร์ให้ที่รีสอร์ทด้วยนะคะ เหมือนให้คนพามาตรงนี้ค่ะ พวกเราเหมือนโดนปล่อยเกาะจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเอาเอาเรามาทิ้งไว้แล้วเขาก็ขับเรือออกไปเลย แต่ก็สนุกดีค่ะ ปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ พอกลับมาที่รีสอร์ทแล้วก็มาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีบาร์นะคะ แล้วก็เราก็สั่งค็อกเทลกินกันได้แถวๆริมสระว่ายน้ำเลยนะคะ
Figure eight pool ใช่ไหมคะไม่ใช่ อันนี้ที่ไหน อันนี้ eight octagon pool ค่ะ <laughs> สนุกมาก ๆ เลยเนาะ this trip <laughs> We have our own pool ค่ะ private สุด ๆ
Good morning ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายที่ Hayman Island นะคะ ตอนเช้าเราก็ไปกิน breakfast แล้วก็ไป sailing กันนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็เราก็เลยมีโอกาสได้ไป sailing ก่อนกลับ Hayman Island ก็เป็นเกาะที่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็รีสอร์ทแห่งนี้ก็หรูหราไฮโซ แล้วก็relax น่าเที่ยวมากเลยนะคะ ยังไม่อยากกลับเลยค่ะ แต่ก็ต้องกลับ <laughs> เราก็กำลังจะไปขึ้นเรือไปที่ Port of Airlie กันนะคะ Bye bye Hayman Island. Thank you everyone for watching Trip Time Channel. ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ว่าเราจะไป Trip Time ที่ไหนกันต่อด้วยนะคะ